อโมริมตัดเกรดเบอร์ สิบ ป้ายแดง หลังประเดิมเจ๊าลีดส์ ศูนย์ศูนย์ รูเบน อโมริม เฮดโค้ชแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ด มองว่าเป็นผลลัพธ์ในด้านบวก หลังอุ่นเครื่องเกมแรกกับลีดส์ยูไนเต็ดที่สวีเดน แม้จะจบแบบไร้สกอร์ ศูนย์ต่อศูนย์ แต่ยอมรับว่ายังมีหลายจุดที่ต้องจัดการให้เรียบร้อยก่อนเปิดฤดูกาลใหม่ โดยอโมริมให้สัมภาษณ์ว่า ยังมีจังหวะขาดขาดเกินเกินๆอยู่บ้าง ตอนเราพยายามบีบพื้นที่แดนบน จะเห็นได้ว่าบางช่วงสปีดบอลตกลงไป เลยกลายเป็นว่าคู่แข่งเก็บตกบอลจังหวะสองได้มากกว่า โดยเฉพาะแดนกลางที่พอเล่นช้าก็เป็นเรื่องยากที่จะเปิดเกมรุกได้ถนัด แต่ดีว่ายังพอสร้างโอกาสยิงได้หลายครั้ง ยังมีหลายจุดที่ต้องจัดการ แต่นี่เพิ่งเป็นเกมแรกของการเตรียมทีม และเจอคู่แข่งพรีเมียร์ลีกด้วย ส่วนผมมองว่าเป็นบททดสอบที่ดีเลย สำหรับมาเตอุส คุนญ่ากองหน้าคนใหม่ที่เพิ่งประเดิมสนาม พร้อมสถานะเจ้าของเสื้อหมายเลข สิบ แม้จะไม่มีสกอร์ แต่มีส่วนร่วมกับทีม และได้รับเสียงโหวตจากแฟนบอลให้เป็น Man of the Match แม้การประสานงานยังไม่ลงตัวระหว่างเขากับบรูโน่ แฟร์นันเดส แต่ผมว่าทุกอย่างจะดีขึ้นหลังจากปรับจูนกันได้ นอกจากนั้นเรายังมีมิดฟิลด์อย่างคอบบี้ไมนูและเมสันเมาท์เป็นอีกทางเลือก หากต้องการมิติเกมที่แตกต่างกันไป และเราต้องเพิ่มคุณภาพการจบสกอร์ให้ดีกว่านี้ด้วย